ค่ะพามาเดินชมวิวกันนะคะ วิวอากาศดีลมเย็นดีนะคะ สำหรับมาพักผ่อนกัน เวลาหยุดงานมาพักผ่อนกันนะคะชายทะเลชายหาดก็สวยนะคะ ชายหาดคนเยอะค่ะวันนี้ ช่วงนี้ จะมีฟ้าฝน ตกเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะชายหาดถ้าใครชอบมาเล่นน้ำ เล่น น้ำทะเลก็ มาที่นี่นะคะอากาศดีค่ะ นี่ค่ะ ชายทะเล ตึก ข้างบนยอดเขานั้นจะเป็นสวนสนุกนะคะ โอเชียนพาร์คนะคะ ที่ คนไทยเขามาเที่ยวฮ่องกงจะมาที่นี่นะคะอยู่ยอดเขาค่ะโอเชียนพาร์คนะคะ ตอนช่วงนี้ก็คนไม่มีต่างประเทศเข้ามามีแต่คนในประเทศ ไปเที่ยวกันนะคะเงียบตอนนี้ช่วงนี้จะเงียบหน่อยผู้คนไม่ค่อยจะมีมาเที่ยวกันนะคะอยู่บนยอดเขาเลยนะคะ ดูค่ะ โอเชียนพาร์คนะคะ คนมาเล่นทะเล น่าสนุกแต่เราไม่ได้มาเที่ยวนะคะเรามาถ่าย รีวิวให้เพื่อนๆชมนะคะ ไปค่ะเดินไปค่ะ ก็จะถ่าย ภาพรวม เจ้าแม่กวนอิมให้ดูนะคะเราเดินไปก่อนนะคะ นี่ค่ะ อากาศดีมากนะคะ วิวสวยๆค่ะอย่าลืมเข้ามาชมและกดไลค์กดแชร์ให้ฌาเมลด้วยนะคะ วิวสวยๆค่ะ นี่ค่ะนี่ถ้าเจ้าแม่กวนอิมจะอยู่ช่วงนี้นะคะนี่ค่ะ ชายปลายทะเลนะคะ ถ้าใครมาก็ มาเที่ยวทะเลด้วยมาไหว้เจ้าแม่กวนอิมด้วยนะคะ ถ่าย เป็น ภาพรวมตรงนี้ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ เจ้าแม่กวนอิม